รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ 2 ของนายรังสรรค์ ชำนิยัน วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลกู่แก้ว นายรังสรรค์ ชำนิยัน วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2529 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนอนุบาลกู่แก้ว เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการบริหารวิชาการโดยใช้กลไกความร่วมมือของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน ในการดูแลและจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนทุกระดับชั้น สามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนบรรลุจุดหมายของการศึกษาที่กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้แก้ปัญหาครูไม่ครบชั้น โดยการจ้างครูอัตราจ้างชั่วคราว มาช่วยในการสอนนักเรียน ทำให้ชุมชนมีความพึงพอใจ และนักเรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ซึ่งในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนอนุบาลกู่แก้ว ได้เปิดการเรียนการสอนตามหลักสูตร Intensive English Program หรือ IEP ให้กับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 และได้จัดทำโครงการ Learning Loss Recovery เพื่อเพิ่มพูนความรู้ให้กับนักเรียนช่วงประสบปัญหาจากสถานการณ์โควิด-19 มีการจัดกิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมวิชาการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์และกล้าแสดงออก เช่น กิจกรรมสวดมนต์ทุกวันศุกร์ กิจกรรมวันสุนทรภู่ และวันต่อต้านยาเสพติดเป็นต้น ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา กำหนดมาตรฐานของโรงเรียน โดยกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจและแผนกลยุทธ์ จัดทำคู่มือการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่าย มีคำสั่งการมอบหมายงานที่ชัดเจนและมีการสรุปผลการดำเนินงานเมื่อสิ้นปี จัดให้มีการประชุมครู ผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านอาคารสถานที่ ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์และบรรยากาศในโรงเรียนให้สวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดหาวัสดุครุภัณฑ์ตามความต้องการและจำเป็นในแต่ละห้องเรียน ตลอดจนซ่อมแซมส่วนที่ชำรุดสึกหรอให้ใช้งานได้ดีอยู่เสมอ มีการปรับปรุงทาสีรั้วด้านหน้าโรงเรียน ป้ายประชาสัมพันธ์ และประดับธงต่างๆ ตามโอกาส โดยได้ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ได้แสดงความคิดเห็นร่วมแก้ปัญหา ร่วมตัดสินใจ มีการสร้างทีมงานที่เข้มแข็งในการพัฒนาโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา ได้ศึกษาหานวัตกรรมทางการบริหาร เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้ชุมชนเกิดความมั่นใจในคุณภาพการจัดการศึกษา โดยใช้กลยุทธ์ในการบริหารจัดการสถานศึกษาดังนี้ กลยุทธ์ที่ 1 สร้างภาคีเครือข่ายการเรียนรู้ กลยุทธ์ที่ 2 พัฒนาการบริหารงานงบประมาณให้มีประสิทธิภาพ กลยุทธ์ที่ 3 เสริมสร้างสมรรถภาพครูและบุคลากร และกลยุทธ์ที่ 4 พัฒนาแหล่งเรียนรู้สู่ความยั่งยืน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ให้ความร่วมมือกับชุมชน องค์กร และหน่วยงานต่างๆ มีการออกตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานภายในหน่วยงานต่างๆ เข้าร่วมประชุม หารือกับหน่วยงานภายในชุมชน ปฏิบัติงานและร่วมงานกับหน่วยงานภายนอก เพื่อประโยชน์สูงสุดของชุมชน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีแผนพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับความรู้ความสามารถ ทักษะ และคุณลักษณะของตนเอง โดยมีการพัฒนาตามแผนพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีความรู้ ทักษะ และมีคุณลักษณะบุคคลที่เหมาะสมกับตำแหน่ง และนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน ตลอดจนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับชุมชนและการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการส่งเสริมครูและพัฒนาเพื่อนร่วมงาน ทั้งทางด้านความรู้ ทักษะคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตลอดจนเป็นที่พึงพอใจของนักเรียน ชุมชน งานอื่นๆ ได้นำนโยบายเด็กได้เรียนรู้ ครูมีนวัตกรรม ผู้นำมีธรรมาภิบาล สถานศึกษาปลอดภัย ลงสู่การปฏิบัติ โดยโรงเรียนได้ร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา นักเรียน ผู้ปกครองนักเรียน และชุมชน ประเด็นท้าทาย การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ แบบร่วมพัฒนาโดยใช้กระบวนการ Active Learning และ PLC เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนของโรงเรียน Anubankukaeo ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้มีการระบาดรุนแรงทั่วประเทศ ส่งผลต่อระบบการจัดการศึกษา ทำให้สถานศึกษา ครู นักเรียน ไม่สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ตามปกติ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มีนโยบายและแนวทางการจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับความปลอดภัยของพื้นที่ โดยใช้นโยบาย 5 รูปแบบการจัดการเรียนการสอนได้แก่ On-site On-air On-demand ออนไลน์ และ On-hand ดังนั้น ผู้บริหารสถานศึกษาจึงกำหนดให้มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน ตอนที่ 2 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาประโยชน์ เน้นการมีส่วนร่วม ถูกต้อง ทันเวลา โปร่งใส ตรวจสอบได้ 2. ปฏิบัติงานตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายสำเร็จเรียบร้อยทุกงาน และไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย 3. ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะ อุตสาหะ ตรงเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ โดยไม่เคยลาหรือมาสาย 4. ทำงานโดยการให้บริการต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการ ทุกคนทุกฝ่าย โดยไม่เลือกปฏิบัติ 5. ถือว่าครูมืออาชีพต้องเป็นครูทุกเวลา ตลอดชีวิต ดังนั้นการศึกษาค้นคว้าเพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ จะทำให้เป็นผู้มีความรู้กว้างขวาง และสามารถแนะนำคนอื่นได้ 6. รักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม โดยเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ พยายามพัฒนาตนเองให้เหมาะสมกับคุณวุฒิ วัยวุฒิ และภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับ หรือข้อตกลงขององค์กร ชุมชน และสังคม